ยถือแมงตับเต่าบาด ไข่สวดๆเลยครับ บางบาทถือก็จั่งซี้ติล่ะครับพี่น้อง ได้คู่มาแล้วบัด ตัวที่สามเนาะครับพี่น้อง ขอคู่แล้วครับบัดนี้โอ้ย แมงดาครับตัวที่ห้าครับ มาขนาดมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่ได้เข้าป่าเนาะครับมื้อนี้พามาสอนครับ มื้อนี้ก็มากับทีมงานมักสอนเนาะครับผู้สี่หาคนครับพี่น้อง ครับไม้มื้อนี้ก็บ้านคอนแป้นอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเนาะครับว่าสิได้อิหยังแหน่ครับมื้อนี้ได้แมงดาบ่เนาะครับพี่น้อง เสือปลาคอ โอ้ คอหน่อย สันมานเนาะครับมื้อนี้ ได้แล้วครับพี่น้องแมงดาครับ แต้มแรกครับมื้อนี้อู้ย ตัวแบบใหญ่เลยครับ ไปละคือบ่เข้า นี่ครับแมงตับเต่าก็มีครับอันนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปหาเห็ดอยู่เนาะครับพี่น้อง ได้หว่าง10ดอกนี่แหละครับ บ่ได้คลิปจอดเนาะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันสั่นแรงนะครับ ตัวแบบใหญ่เลยนี่ครับพี่น้อง แมงตับเต่าใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้องบาทเดียวครับจักโตนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีแต่ตัวใหญ่ๆครับโอ้ วิ่งขาดพี่น้อง ไปละ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับว่ามื้อนี้สิได้แมงดาจักโตครับ แมงตับเต่านี่ได้อยู่แล้วเนาะครับพี่น้อง มีสองรอบเด้อครับพี่น้องนี่ <coughs> อุ้ย เป็นตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง อู้สองรอบเลยซ้ำนี่ครับ จักโตแล้วนี่ ใส่ถุงมือบ่ค่อยถนัดนะครับพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ก็ ย้านถูกหนามแทงครับ หนามแมงตับเต่านี่นะครับ โอ้สอน2 บาท คักปานนี้เนาะพี่น้อง สามเทื่อครับพี่น้องฟังเสียงครับโอ้ เริ่มบ่ถืกแล้วครับหม่องนี้ ได้อยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับ ย้ายหม่องใหม่ครับ
ออกมา ออกมา ออกมาเลยจ้ะ
โอ้ นึกว่าแมงดาครับ สองรอบครับนี่ ยับมาจากหม่องหั้นครับ
คุณไม่ใช่หมูป่าก่อน
ขี้เหอะหลายขนาดครับพี่น้อง
ตีนน่ะนะ
หลายขนาดครับ ยังบ่ทันเบิดอีก อีกไต่เหอะอีกก็มีพี่น้อง มื้อแลงนี้ก็น่าสิได้ถ่ายคลิปเก็บเห็ดเฟืองเนาะครับพี่น้อง เห็ดเฟืองเฮาก็สิพอเก็บแล้วครับ
ง่ายจังเลย
ตัวแบบใหญ่ครับพี่น้องแมงตับเต่าเบิ่ง
ไหน
โอ้
โย่ ก่อนค่ากล่องเลยเฮา
จะไปอยู่อยู่ได้เห็นไปอยู่แล้ว
บ่ได้มาโลน
เห็นจะโตได้มาโลนึง
เห็นตัวหนึ่ง
เห็นไปหนึ่ง
พี่น้องของเฮา UL พี่ครับ
บ่ได้มาโลนแม่ง แมงดารุ่นหนาบ่เลย
โอ้เดี๋ยวมวนมวน แล้วก็ตู เฮ้ยเราว่าม่วน ม่วนอยู่ท้ามันถือ
อยู่สายงามงาม
แมงดาก็ที่สอนใจอยู่แล้ว
เรียบร้อยครับ
ไปหาน้ำแม่เวียดว่าไงก่อน
นี่ครับพี่น้อง ก็สิได้เกือบครึ่งของแล้วครับนี่ได้แมงดาตัวหนึ่งครับมื้อนี้ อันนี้ยับมาหมองใหม่แล้วครับ ตีซอนอีกจักหน่อยเนาะครับ ครับพี่น้องสอนเอาแต่อยู่ในนี้เนาะครับนี่น้อยๆอย่างนี้ครับ นี่ สอน3-4รอบ เก็บใส่ของครับอันนี้ เฮาสอนไปนี่อีกประมาณ 2-3 มื้อก็ลงมาใหม่เนาะครับแมงตับเต่า สิสอนถอยหลังออกไปนี่ครับ ยามเขาสอนนี่เขาสิยำถอยจังซี่เนาะครับ ยามเขาถอยไปนี่แมงก็สิลอยน้ำขึ้นครับ มันลอยขึ้นมันก็เข้าสวิงเฮาครับบัดนี้ เรียบร้อยครับ เฮ้ย ออกไปทำมาจากพี่น้อง คืออย่างตอนสอนเห็นฟูขึ้นองลงเองเลงอยู่บ่เข้าสวิงบ่ครับ เห็นแมงดาพี่น้อง ได้แล้วครับนี่ โอ้ย ตัวที่สองครับ นี่โอ้สุดยอดครับ แมงตับเต่าก็มี โอ้ยแต่แมงดาสองตัวแล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะครับสิได้ยักโตมันนี่ หาเบิ่งคูก่อนครับ เตือนมีคู โอ้ยพี่น้อง สอนฟังทางครับมัน ว่าสิหาคูแมงดาโอ้ยถือแมงตับเต่าบัด ไต่สวดๆเลยครับ บางบาทถือกระจังสีดีแล้วครับพี่น้อง
ปากก็ห้าแม่เลยเขา
โอ้ย เก็บใส่ของก็ยากเนาะพี่น้อง
ขึ้นบ่ทันอยู่ขอบๆอยู่นี่ ยกขึ้นพอดีอยู่มันเงินอยู่
พี่น้อง พอแล้วครับบัดนี้ นี่ พอคู่พอดีครับ นี่ โอ้ย บางหันเท่าใดไปตัวหนึ่งแล้วครับมองนี้แล้วครับมองเดียวกันนี่ ได้คู่มาแล้วบัด ตัวที่สามแล้วครับพี่น้อง แมงตับเต่าก็ถืออยู่ครับนี่ ตัวใหญ่เลยครับแมงตับเต่านี่
โอ้หนาวเลยเว้ยนายกิ๊กเดี๋ยวคือกันนี้
ได้อีกแล้วครับนี่ อู้คักขนาดมื้อนี้บัด นี่ แมงดาครับ ตัวใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย
เห็นบ่อยบ่
ได้4ตัวแล้วครับมื้อนี้ โอ้ม่วนแล้วครับพี่น้องบัดนี้สอนข้าวเดียวได้ เปลี่ยนหม่องมานี่ครับได้
ก็หลังนี่แมงดาสองตัวเด้อมัน
3 ตัวเนาะครับ ได้คู่หนึ่งครับเดี๋ยวหาอีก เพื่อได้พอคู่มันครับ หมองคู่บ่เป็น พอแล้วพี่น้องอู้ พอคู่แล้วครับบัดนี้อู้ แมงดาครับตัวที่หาครับอู้ มาขนาดมื้อนี้ เอาอะไรพี่น้อง แมงดาครับ ตัวที่6ครับนี่
เอาอีกแล้วบ่าวทิวเอาอีกแล้ว
อู้ เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง
มันไก่ยาแข็งนะ เนี่ยไปลงน้ำ
ครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับมื้อนี้ มาเบิ่งครับ แมงดา6ตัวครับพี่น้องอู้มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ มาครับสิมาเทแมงตับเต่าใส่นำกันบัดนี้ ผู้อื่นเพิ่นก็ได้อยู่เนาะครับแมงดา ได้หลายอยู่ครับ ผมได้หกตัวนะครับสอนบ่ค่อยเก่งครับ นี่ตับเต่าเฮาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แมงดาหกตัวแมงตับเต่าประมาณ ครึ่งโลเนาะครับนี่โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ มื้อแลงก็สิได้เก็บเห็ดแล้วเนาะครับเห็ดฟางเฮาครับ ถ้าเบิ่งคลิปมื้อแลงเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ